โอเคแล้ววันนี้ผมก็มาอยู่กับกลุ่มไลฟ์ของเราอีกหนึ่งกลุ่มนะครับ วันนี้เขากำลังทำ present เกี่ยวกับรูปภาพโชว์กลุ่มเขาน่าว่าที่ diamond ทั้งหลายเรามาสัมภาษณ์เขาหนึ่งครับว่าวันนี้อ่า มาสัมภาษณ์สี่คนนะครับวันนี้มีเรามาเลือกมาแล้วนะว่ากลุ่มนี้หล่อที่สุดสวยที่สุดอ้อสวยตีสวยที่สุดนะครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะชื่อปั้นค่ะ
ชื่ออะไรครับ ชื่อว่านะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอื้อยค่ะ
ชื่อเอื้อยนะครับ
ชื่อชมพูค่ะ
คุณชมพูนะครับ ไม่ใช่กับเป็นอะไรกับชมพู่ใช่ไหมครับ
อ๋อญาติกันค่ะ
ญาติกันโอ้โหหน้าใกล้เคียงนะครับ
สวัสดีค่ะวันดีนะคะ
คุณน้องวันดีนะครับน้องวันดีนะครับโอเคนะครับวันนี้เป็นไงบ้างครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันครับ
ก็ตอนนี้เรามางานแคมป์ค่ะ อยู่ที่ชลพฤกษ์รีสอร์ทจังหวัดนครนายกค่ะ
ครับ โอ้โหมาทำไมครับงานแคมป์
อ๋อก็มาเอ่อเปิดโอกาสของวิสัยทัศน์ของเรานะคะ ให้ให้กว้างไกลแล้วก็มีเอ่อประสิทธิภาพในการทำงานดีขึ้นนะคะ ว่าที่ไดมอนด์นั้น
โอ้โหมาที่เดมอนเลย แล้ววันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วครับ
วันนี้เป็นวันที่สองแล้วค่ะ
วันแรกได้อะไรบ้าง
วันแรกได้ได้ประสบการณ์ได้การเรียนรู้ว่าการที่เราจะทำงานให้ประสบความสำเร็จเนี่ยค่ะ ได้จะ ลงมือทำยังไงอะค่ะ ได้ได้เยอะมากค่ะ
ครับผมแล้วประทับใจอะไรที่สุดครับเมื่อวาน
เมื่อวานประทับใจพี่น้องรักนะคะแก พูดออกมาเนี่ยแบบด้วยความที่แบบว่าจริงใจกับพวกเราที่มานั่งฟังที่ยอมเสียเวลามามานั่งฟังสองวันเนี่ยค่ะ มันคุ้มค่ามากค่ะ
ครับผมและอยากจะฝากอะไรถึงคนที่จะมาแคมป์รอบหน้านิดนึงครับ
ค่ะก็อยากให้มานะคะ เพราะว่างานนี้มันเป็นงานที่สามารถแบบเปิดใจเราได้ แล้วก็ นำพาความรู้ตรงเนี้ยไปบอกกล่าวกับผู้คนเพื่อไปเปิดโอกาสให้เขา หลังจากที่ตัวเองเนี่ยมางานแคมป์ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้ว ครั้งแรกที่มาพอกลับไปครั้งที่สองก็ Moving Up ได้เป็น Gold Star เลยค่ะ
ไม่ธรรมดาบอกแล้วระบบ Life International ใครๆก็สำเร็จได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ กลุ่มนี้นะครับ ก่อนกลับไปนะครับ สาม สี่ Lifestyle Channel สวัสดีครับ วันนี้เราก็มากับอีก สอง นักธุรกิจ M-Star ในกลุ่ม Life International ของเรานะครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับครับ ชื่ออะไรครับ
ค่ะ ชื่อทิพย์สุดาแสงทองฉายค่ะ
ครับผมกับ
เอ๋ค่ะ
ครับวันนี้ได้มาลองสินค้าในกลุ่ม S เอ่อ S เอ่อกลุ่มสินค้า M-Star ทั้งหมดในงานแคมป์ประทับใจตัวไหนบ้างครับ
อ๋อ ตัว Night Defense นะคะ
ครับเป็นไงบ้างครับ
อ๋อ ก็คือทาแล้วมันก็รู้สึก จะตึง อ่าฮะ มันก็จะตึงตึงกว่าข้างเนี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันชุ่มชื้น แล้วนี่ก็คือแค่ทาแค่แห้งเดียว
ครับผม
ถ้าเกิดว่าทาสักสี่ห้าแห้งมันก็คงจะตึงกว่านี้ชุ่มชื้นกว่านี้ค่ะ
อืมเรียกได้ว่ารู้สึกได้ถึงความชุ่มชื้นแล้วคุณน้องชอบตัวไหนครับ
ในดีเฟนส์เหมือนกันค่ะ
ลองไหมครับได้ลองไหม
เออคุณแม่ลองอะค่ะ
แล้วเป็นไงครับคุณแม่ลอง
ดีค่ะแม่บอกว่าดี
สมัคร M-Star มานานยังครับ
สมัครแล้วค่ะ
ไม่สมัครมานานยังครับ
ก็สักพักแล้วค่ะ
เมื่อวานอยู่แคมป์กับเราเนาะเมื่อวานเสาร์นะครับเป็นไงบ้างงานแคมป์ที่ผ่านมาประทับใจอะไรบ้าง
โอ้ประทับใจทุกอย่างเลยค่ะ
ครับเช่นเช่นแนะนำนิดนึงครับ
อย่างคนพี่ที่มาสัมภาษณ์เอ้ยไม่พี่ที่มาประชุมอะค่ะที่เขามาพูดอย่างเงี้ย
ครับ
อย่าง
ครับพี่อะไรครับชื่อพี่
พี่รักค่ะ
ครับเป็นไงครับประทับใจอะไรในตัวเขา
คือเขาพูดได้แบบว่า มันแบบตรงจุดมากๆนะคะมันเป็นแบบ เออมันใช่อย่างที่ที่พี่เขาพูดทุกอย่างเลยอะ
เมื่อวานเป็นไงครับแคมป์
อ๋อเมื่อวานก็ดีอะค่ะชอบ
ครับ
เอ่อก็อย่างคุณรักอะค่ะแล้วก็พี่ที่เป็นเอ่อที่เป็นอามนุษย์เงินร้อยล้านน่ะค่ะก็คือเขาพูดมาแบบเออได้ได้ใจอะค่ะอย่างพี่รักนี่เขาแบบรู้สึกเลยว่าแบบเขาพูดมาจาก
ครับ พี่ใจ มนุษย์เงินร้อยล้าน ครับ
inner อะ
พนักงานแคมป์คิดว่ารอบหน้าอยากจะพาเพื่อนมาจอยด้วยกันไหมครับ
อ๋ออยากค่ะชัวร์ค่ะ
สักกี่คนครับ
ประมาณสี่ห้าคนค่ะ
ฝากอะไรถึงเพื่อนสี่ห้าคนตรงนั้นนิดนึงครับเพราะกำลังดูคุณน้องอยู่
ค่ะก็มารวยด้วยกันนะคะ
นี่นะ Lifestyle Channel โอเคครับวันนี้เรามากับผู้ที่กำลังทำการตรวจวัดไขมันนะครับอีกสองท่านนะครับวันนี้นะครับแนะนำตัวนิดนึงครับชื่ออะไรครับ
ธัญวัฒน์วงเงินค่ะ
ครับเมื่อวานงานแคมป์
ค่ะเมื่อวานนี้ก็ประทับใจพี่นงรักนะคะ ที่พูดเรื่องผลิตภัณฑ์เรื่องสินค้าเวลาที่พี่เขากิน คือเขาก็กินแบบเออเขาเขาไม่ห่วงไม่ไม่กลัวหมดตังค์อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพี่นิธิโรธเมื่อคืนนี้ก็จึกมากเลยค่ะ
ครับ
ก็ชอบที่พี่เขาเออมีประสบการณ์มีเป้าหมาย คือพี่เขามีความฝันเขามีความกล้า ถ้าเกิดว่าเรามีความกล้า เราก็ต้องประสบความสำเร็จได้ค่ะ
ครับแล้วงานแคมป์เนี่ยรอบหน้าเนี่ยคิดว่าดีแล้วใช้ประโยชน์กับเราอยากจะพาเพื่อนมาสักกี่คนนี่ครับรอบหน้า
ประมาณสิบห้าคนค่ะ
สิบห้าคนฝากอะไรถึงเขานิดนึงครับสิบห้าคนที่กำลังจะมา
สิบห้าคนนะคะ ในการแคมป์ครั้งหน้าเดี๋ยวเราเจอกันค่ะ
ครับ โอเคนะครับก่อนจากกันไป Lifestyle Channel นิดนึงนะครับพร้อมไหมครับ
Lifestyle Channel
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับโอ้โหนี่คนนี้
อ้าว
ยังไม่นับเลยนะครับนี่ใจร้อนมากเลยนะครับพร้อมไหมครับสามสี่ Lifestyle Channel
Lifestyle Channel บ๊ายบาย
สวัสดีนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับอีกสี่ท่านนะครับเป็นนักวิทย์เอ็มตาของ Life International นะครับวันนี้แนะนำตัวนิดนึงครับชื่ออะไรครับ
ชื่อหลังครับผม
คุณหลังนะครับ
ชื่อกฤษค่ะ
คุณกิตนะครับ
น้องเดือนค่ะ
น้องเดือดแล้วก็
สายลมครับ
น้องสายลมโอ้โหเรียกได้ว่าวันนี้สี่ท่านเนี่ยก็มาอยู่ร่วมกับแคมป์ของเราเป็นวันที่สองแล้วเมื่อวานเขาก็อยู่กันได้ทั้งวันจนวันนี้เขามาได้ลองสัมผัสสินค้าของเรานะครับสัมภาษณ์ความรู้สึกนิดนึงนะครับเมื่อวานนี้ประทับใจอะไรบ้างครับ
ประทับใจผู้นำทุกคนค่ะ แล้วก็ประทับใจ Life International อบอุ่นมากเลยค่ะ
ครับผมแล้วสิ่งที่นอกให้กับวิทยากรทุกคนแล้วมีอะไรที่ได้สาระอย่างอื่นอีกบ้างครับ
ได้ได้สาระตรงอ่าพี่นงรักอะค่ะเขาแบบว่า สู้มากเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าอ่าอดทนค่ะ เป็นคนที่อดทนแล้วก็ ตั้งใจกับธุรกิจนี้มากเลยค่ะ
รอบหน้าคิดว่าถ้าจัดแคมป์แบบนี้อยากจะพาเพื่อนมาไหมครับ
อยากจะพาเพื่อนมาสักยี่สิบคนครับ
ยี่สิบคนฝากอะไรถึงเพื่อนยี่สิบคนที่กำลังดูเราอยู่ครับ
ก็เพื่อนยี่สิบคนก็จะจะให้เขา จะให้เขาเตรียมตัวนิดนึงครับ ก็
มาค่ายสนุกมาก
มามาที่ค่ายก็สนุก
แคมป์แคมป์ครับไม่ใช่ค่ายครับแคมป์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 
แคมป์แคมป์
แคมป์สนุกมาก
แคมป์ที่แคมป์สนุกมากครับอุ่นๆครับ
โอเคนะครับ
มีเพื่อนๆเยอะแยะเลย
ครับผมโอเคครับแล้วก็สุดท้ายครับพี่ครับ เมื่อวานพี่ประทับใจในที่สุดในฐานะที่เราตัวสูงสุดครับ
อ๋อผมประทับใจก็ระบบครับผมระบบไลฟ์แล้วก็ International แล้วก็
เครื่องมือตัวนี้เป็นไง เครื่องมือที่ชื่อว่าแคมป์เนี่ยในฐานะที่เราเป็นนักธุรกิจ
ก็
เอ็ม อาร์ คิดว่าเราใช้แล้วเกิดประโยชน์ไหมครับ
เกิดประโยชน์อย่างมากเลยครับผมทำให้เรามีเพื่อนและมีสังคมแล้วเรามีความรู้สึกผูกพันกัน
ครับ
ซึ่งมันมากกว่าธุรกิจอะครับโดยทั่วๆไปที่เคยพบเจอครับผม
ครับผม ครับผมโอเคนะครับก็คิดว่ารอบหน้าจะพาเพื่อนสักกี่คนดีครับ
เอามาสักสิบคนครับผม
ฝากอะไรถึงสิบคนที่กำลังดูอยู่ครับ
ก็อยากให้เพื่อนๆสักสิบคนเนี้ได้เข้ามาดูแล้วก็มาจอยในธุรกิจของ M-Star ดูว่ามีอะไรที่น่าจะศึกษาแล้วก็น่าทดลองค้นคว้าอีกเยอะครับผม
Lifestyle Channel
สวัสดีค่ะ
ครับก็วันนี้นะครับจากรายการ Lifestyle Channel นะครับวันนี้เรามาเจอพี่เก๋ในงานแคมป์นะครับอยากจะให้พี่เก๋เนี่ย พูดถึงคนที่งานแคมป์หนึ่งวันที่ผ่านมานิดนึงครับ
ครับก็วันนี้นะคะเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เมื่อวานนี้เรามีงานแคมป์ไปแล้วนะคะ เมื่อวานงานแคมป์ของเราเรียกว่าซูเปอร์ฮีโร่ครับโอ้โหทุกคนนะคะสามารถเป็นฮีโร่ของครอบครัวคุณได้ ถ้าวันนี้คุณใช้ระบบที่ถูกต้อง ใช้เครื่องมือที่ถูกต้อง ใช้งานที่ถูกต้องนะคะสองไม่เกิน ห้า ปีซูเปอร์ฮีโร่เป็นของครอบครัวคุณแน่นอนครับ
ฝากนิดนึงว่างานแคมป์ที่ผ่านผ่านมาจนงานแคมป์ปัจจุบันเนี่ยพี่เก๋เห็นความเปลี่ยนแปลงไหมครับตั้งแต่พี่เก๋เริ่มเข้ามาในธุรกิจจนปัจจุบันเนี่ยรูปแบบการจัดแคมป์ของเราเป็นไงบ้างครับ
ครั้งแรกเลยนะคะที่เข้าการแคมป์เนี่ยสามปีที่แล้วนะคะไม่มีความมั่นใจเลย ตัวเก๋เองเปลี่ยนแปลงจากงานแคมป์สุดๆเลยนะคะจากไม่มีการจากไม่มีความเชื่อ
ครับ
ไม่มีพลังแห่ง belief ไม่มีพลังแห่ง commitment แต่ทุกวันนี้นะคะอยู่ในแคมป์นี้มาแคมป์เนี้ยครั้งที่ครั้งที่ แปดได้นะคะ
ครั้งที่แปดแล้วนะครับ
ครั้งที่แปด แล้วงานแคมป์ของเรา แปด ครั้งที่ผ่านมานะคะแต่ละครั้งเลยบอกว่าสุดยอดทุกครั้งแต่ครั้งนี้เจ๋งที่สุดเลย เพราะว่าธีมครั้งนี้คือซูเปอร์ฮีโร่ซูเปอร์ฮีโร่คือครอบครัวของเราที่จะเปลี่ยนแปลงเราจะคือฮีโร่ทำให้ของทีมงานเราด้วยนะคะครอบครัวคือทีมงานด้วยนะคะทีมงานของ
ของทีมงานพวกเรา ครับ
Life ครอบครัวคือทีมงานของเราชีวิตจริงๆนะคะวันนี้เรามีสองครอบครัวที่ยิ่งใหญ่ Life International และครอบครัวของคุณครับเก๋มั่นใจครับแข่งหน้าแคมป์หน้าเราระเบิดแน่นอนเจอกันแคมป์หน้าครับสวัสดีครับ
โอ้โหฝากอะไรถึงคนที่พี่เก๋งจะพารอบหน้าสักกี่คนดีครับ
ต้องมีมากกว่าห้าร้อยคนแน่นอนครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าสุดยอดมากเลยก่อนกลับกันไปครับประเพณีกิมมิคของเราพร้อมครับสาม สี่ Lifestyle Channel
Bye bye. See you next time.
โอเคนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอีกหนึ่งท่านนะครับเป็นนักวิทยาตานะครับก็ขอแนะนำตัวนิดนึงครับชื่อพี่อะไรครับสวัสดีครับ
ชื่อปูนะคะ ชื่อสุวิมลศรีวราเกียรติค่ะ
ครับเป็นไงบ้างครับงานแคมป์เมื่อวาน
งานแพมเมื่อวานเนี่ยก็ประทับใจหลายอย่างนะโดยเฉพาะ guest สองท่านนะคะ คุณใจกับ
พี่ตรงรัก
คุณนะคะคุณรักเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
ก็คุณใจก็ได้ให้ความอะไรที่ว่ามันอึดอะไรอย่างเงี้ยต้องอีกนิดอีกนิดอีกนิดหนึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยประทับใจมากๆ ซึ่งหลายๆคนก็ติดตรงนี้อยู่ ค่ะ
ครับผมแล้วก็อย่าเครื่องมือแคมป์เนี่ยคิดว่ามีความสำคัญในการทำธุรกิจเอ็มตายยังไงบ้างครับ
อ๋อคิดว่าเครื่องมือแคมป์นี้เป็นสุดยอดของเครื่องมือต่างๆเลยเนี่ยมันจะเป็นค่อยๆปูพื้น ปูพื้นให้คนใหม่ๆเนี่ยค่อยๆเข้าใจธุรกิจจนกระทั่งตัดสินใจที่ว่าจะลองมาศึกษาอย่างจริงจังเป็นเครื่องมือที่ทรงประสิทธิภาพมากๆค่ะ
รอบหน้าคิดว่าจะพาเพื่อนมาใช้เครื่องมือแคมป์เนี่ย ในมุมมองของพี่สักกี่คนนี่ครับ
อ๋อแน่นอนค่ะสิบคนขึ้นไป
ฝากถึงสิบคนที่ยังไม่มาแคมป์นิดนึงผ่านกล้องรายการของเรานิดนึงครับ
ก็บอกบอกว่างานแคมป์ตรงนี้นี่นะคะลองเข้าไปดูก่อนศึกษาว่าตรงธุรกิจตรงนี้เป็นยังไงแล้วก็ทำยังไงแล้วก็แล้วก็ถ้าเผื่อสนใจก็ค่อยมาว่ากันแล้วก็งานตรงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงระยะเวลาสองวันตรงนี้เราสามารถทราบในภาพรวมทั้งหมดได้อย่างชัดเจนแล้วก็ตัดสินใจดูว่าจะลุยไม่ลุย
ครับ Lifestyle Channel โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับเรามาก็อีกหนึ่งสุภาพสตรีข้างๆผมนะครับเป็นสาวน้อยเสื้อเหลืองโอ้โหเสื้อขึ้นกล้องมากเลยประทับใจมากเลยชื่ออะไรครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์ค่ะ
ครับผมเป็นไงบ้างครับว่าเราอยู่ด้วยกันหนึ่งหนึ่งวันผ่านไปแล้วนอนหลับสบายไหมครับเมื่อคืน
สบายค่ะ
ครับเป็นไงบ้างครับเมื่อวานงานแคมป์ที่ผ่านมา
สนุกมากค่ะ แล้วก็
สนุกนี่สนุกช่วงไหนครับ
สนุกคุณ
ช่วงพี่เต้ใช่ไหมครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
คุณใจค่ะ
ครับคุณใจเป็นไงครับ
คุณใจให้ข้อคิดเราหลายอย่าง
ครับ
อืม สอนให้เราสู้ด้วย
ครับ
ไม่ท้อ
ครับ
ประสบความสำเร็จได้จริง
ครับผมคิดว่าเครื่องมือแคมป์เนี่ยให้ประโยชน์กับเราเยอะมากขนาดไหนครับ
เยอะมากค่ะ คุ้มด้วย
ครับ
เยอะ
อย่างไรครับในการที่ทำธุรกิจต่างให้แนวคิดหรือวิธีการ
ให้ทั้งสองเลย ให้แนวคิดวิธีการเข้าหาคน แล้วก็ทักษะการประกอบอาชีพอะไรประมาณนี้
ครับผมคิดว่ารอบหน้าเนี่ยจะชวนเพื่อนที่เป็นนักธุรกิจเอ็มตาเนี่ยอยากจะชวนมาร่วมจอยมาร่วมงานแคมป์อีกสี่เดือนข้างหน้าเนี่ยอยากจะชวนมาไหมครับ
มาค่ะ
สักกี่คนนี่ครับ
สิบคน
ฝากอะไรถึงสิบคนที่กำลังดูอยู่ครับว่างานแคมป์ไม่มาไม่ได้แล้ว
อย่าพลาดนะคะ ถ้าไม่มาเนี่ยจะเสียใจตลอดชีวิตค่ะ
Lifestyle Channel โอเคครับวันนี้เราก็มาอยู่กับสองสาวอีกสองท่านนะครับวันนี้ก็เป็นนักธุรกิจเอ็มนางกลุ่มไลฟ์ของเรานะครับอยากสัมภาษณ์เขานิดนึงครับว่าวันน้ำวานเนี่ยเขาก็อยู่ด้วยกันกับเราเนี่ยหนึ่งวันที่ผ่านมานะครับชื่ออะไรบ้างครับ
ชื่ออีทค่ะ
น้องอีทนะครับ
ชื่อแก้วค่ะ
น้องแก้วนะครับมาน้องแก้วครับเป็นไงครับเมื่อวานที่ได้ มาอยู่ร่วมกันหนึ่งวันเป็นไงประทับใจอะไรบ้างครับ
โอ้ยสุดยอดเลยค่ะ คือมีเกณฑ์ทั้งสองท่านนะคะ มีพี่รักแล้วก็คุณนิติโรจน์อะค่ะ
ครับ
ซึ่งแบบกว่ากว่าที่เขาจะสำเร็จมานี่แบบผ่านความลำบากนี่มาแบบมากอะค่ะ ซึ่ง พวกเรามาทำทำตรงเนี้ยคือถึงแม้จะเจอความลำบากหรือว่าเจออุปสรรคใดๆอะแก้อยากให้เหมือนกับยึดมั่นแล้วก็ทำต่อไปวันข้างหน้าเราสำเร็จแน่นอน
เรียกได้ว่า พี่นงรักเนี่ยให้ข้อมูลเกี่ยวกับความเป็นหัวใจนักธุรกิจมากขึ้นนะครับสุภาพสตรีข้างๆครับเป็นไงครับเมื่อวานนอกจากพี่นงรักประทับใจเลยครับ
อ๋อเมื่อวาน อ๋อเมื่อวานนี้สุดๆเลยค่ะเพิ่งมางานแคมป์เป็นครั้งแรกนะคะแล้วก็
โอ้โห สุดยอด
อ่าประทับใจทั้งตัวสินค้าแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ในในกลุ่มไลน์ด้วยกันนะคะ
ครับ ช่วงไหนครับที่ประทับใจที่สุด
อ่าก็จะเป็นช่วงของพี่แตงที่เข้ามาเสนอพวกอ่ากลุ่มไวท์สตาร์
ครับ
กลุ่มอ่าอะไรบ้างเอ่ยเอ่อ
ไวท์สตาร์ไบโอดี้ซอฟ
อ๋อใช่ค่ะ
แอสนี่
ใช่ค่ะสกินแคร์ต่างๆก็สุดยอดแล้วก็แกนต่างๆก็ให้ความรู้แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคมาเยอะมากเหมือนกันอ่าแคมป์ครั้งหน้าจะพาเพื่อนมาสักห้าคนค่ะ
ครับ เออยังไม่ได้ถามเลยครับ <laughs> ทำไมเลยโอ้โหอันนี้ก็รู้งานแล้ว รอบหน้าจะพาเพื่อนมาสักกี่คนนะครับขออีกทีครับ
ห้าคนค่ะ
ห้าคนครับกี่คนครับ
สิบค่ะ
Lifestyle Channel
โอเค โอ้โหกว่าจะตามหาคุณบอยเจอนะครับหลังจากเมื่อกี้แล้วคุณบอยเนี่ยทำการทดลองนะครับใช้มูสของเราตัวใหม่เดินหายไปเลยครับโอ้โหสัมภาษณ์กันเนี่ยกว่าจะสัมภาษณ์ได้เนี่ยยากมากเลยครับโอเคครับมาดูมือคุณบอยนิดนึงครับเป็นไงบ้างคุณบอย
โอ้โหนะครับ ก็จริงๆ พอล้างเสร็จเนี่ยมัน มันได้อารมณ์อีกคนละแบบอะจริงๆนะคือตอนแรกก็เลยมันไม่ทั้งมันไม่แห้งเกินไป แล้วมันก็ไม่แบบประมาณว่าแบบมันเกินไปอะมันคือกำลังดีอะผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วแบบเหมือนกับว่าถ้าเกิดแบบถ้าทุกคนเนี่ยได้ลองสัมผัสในความรู้สึกแบบนี้นะผมว่าแบบทุกคนเปิดใจอะแต่ประเด็นคือส่วนสุดท้ายไอ้ตัวเนี้ยจะไปอยู่ที่ที่มือแต่ละคนได้เมื่อไหร่
ครับ
ถ้าอยู่เร็วนะครับ สุดๆนะครับเออ
ครับผม
ไม่ให้อยู่ที่มือสิเนาะ ของนี้เขาจะอยู่ที่หน้านะครับอ่านะครับ
โอเค
ต้องอยู่ที่หน้าเร็วประมาณนี้อืม
อยู่ที่หน้านะครับเอาอันนี้นึงครับความแตกต่างที่คุณบอยรู้สึกนอกจากนุ่มแล้วมันคืออะไรให้ประโยชน์บ้างครับ
คือผมผมมองว่าการกระจ่างใสเนี่ยมันมันค่อนข้างมีแล้วแล้วพอเราล้างนะเราเอ๊ะเราอุปมาอะไรหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าจริงๆผมไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าสุดท้ายมันมีความรู้สึกว่าเออการกระชับของรูขุมขนหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันดูแล้วมันดูแล้วเฮ้ยมันดูแล้วมันเหมือนกับว่า เนี่ยมันแตกต่างเออเนี่ย คือ อย่างอันนี้มันจะดูแบบออกแบบ
ริวๆอยู่
หยาบๆนะแต่อันนี้มันจะดูออกแบบเหมือนกับว่าเหมือนกับเซลล์มันเหมือนรวมตัวเป็นกลมๆมนอะนะครับประมาณเนี้ย
เซลล์มันรวมตัวกันแล้ว โอเคนะครับต้องขอขอบคุณคุณบอยมากเลยครับกว่าจะหาตามตัวเจอนะครับโอเคก่อนกลับนะครับเราต้องทำท่าซูเปอร์ฮีโร่นิดนึงในฐานะเราเป็นแบบอย่างนะครับพร้อมไหมครับคุณบอย
พร้อมนะครับ
สามสี่